เดี๋ยวมาดูเรือแข่งลำนี้สักหน่อยครับ อันนี้รุ่นอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่า คล้ายๆกับอะไรวะ คล้ายๆกับสปีดโบ๊ทของฝรั่งนะที่เขาวางเครื่อง V8 แต่อันนี้เป็นใส่เป็นเครื่อง outboard นะ แต่ว่า ผมอยากรู้โครงสร้างมากครับว่ามันใช้เป็นอะไรวะ เป็นไฟเบอร์หรือว่าเป็นคาร์บอนหรืออะไร สงสัยมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับ ก็ดูจากด้านในแล้วมันทำกับไม้นะ โครงด้านในเป็นไม้นี่เห็นไหมฮะ เป็นไม้ปกติแบบ ที่เขาทำเรือหัวโทงเนี่ยแหละ แต่ว่าทรงท้องมันดู ทรงของท้องมันจะแตกต่างจากเรือปกติครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงใต้ท้องมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ดูถ้าผมตื่นไหวนะ อยากมาดูแข่งไอ้รุ่นที่เป็นแบบว่ารุ่นใหญ่สุดของเขาที่เขาบอกว่ามันแรงมาก แต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คลื่นแรงเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไม่ได้แข่งอีก เพราะว่ามันอันตราย ผมว่าเสียงน่าจะ ดังเพราะอยู่เลยครับ เครื่องเอาบอร์ด2จังหวะแบบนี้ ดูโครงสร้างอีกนิดนึง อ๋อ มันเป็นเหมือนเป็นไม้กระดานอัดอะนะ แต่บ้านผมก็เรียกว่าเป็นไม้กระดานอัดครับแบบนี้ ก็น่าจะเรือแบบนี้ เพราะน่าจะทำมาสำหรับให้มันวิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อพรุ่งนี้ ว่าจะได้ดูรุ่นนี้แข่งหรือเปล่า ใครรู้สเปคเกี่ยวกับเรือแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าภาคใต้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแข่งแบบนี้แถวส่วนใหญ่ก็จะเห็นแถวอะไรชลบุรีใช่ไหม พัทยา สระบุรีอะไรแบบนี้นะครับที่เขาจะแข่งกันบ่อยๆแถวภาคใต้นี่นานทีจะมาแข่งสักครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีครับ
มีการ ส่งซิกกันแล้วว่าบางแสนนะเดือนมกราเจอกันแน่นอนค่ะ
เริ่มแข่งรุ่น Sport 40 open นะครับผม
เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว นะครับเดี๋ยวจะ ปล่อยสัญญาณแล้วนะครับ ตอนข้างหน้าถ้ายังไม่พร้อมยกมือไว้นะครับพร้อมไหม
เอาสิ่งแล้วเอาอีกแล้ว58นำอีกแล้วครับผม
แก้วคุยนะฮะโอ้โห
ลอยไป
จับได้ก่อนนะฮะแล้วก็เร่งสปีดมาเพื่อเป็นผู้นำ
เบอร์ 58แก เลี้ยวดีมากครับการเข้าโค้งของแก
เขาบอกว่าเรือทำใหม่มาเฉพาะสนามนี้ด้วยมาดูกันค่ะกับคุณวิพันธ์แก้วกุลตอนนี้ทำอันดับที่1ไปก่อนเลยค่ะ
วงเลี้ยวแกเลี้ยวได้แคบมากคนนี้ อีกแล้วฮะ
และอันดับที่2 หมายเลข
แกเหมาหมดเลยนะคนนี้ เห็นก็บอกว่าแกเหมาหมดเลยอะ
23 ค่ะ
ตามด้วยหมายเลข 3นะครับและเขาก็จะ
หมายเลข 58คนนี้ 46 เอาไหม46
เขาเป็นอันดับที่ 2เมื่อวานนะครับคุณวสันต์ปานพรมนะครับ
เชียร์ 46 ฮะ พอเรือสวย เลขของลอสซี่ด้วย
คู่นี้ครับสีตัวนี้ วัวนะฮะตอนนี้คุณวิสุพันธ์แก้วคุยนะครับ
นำยาวเลยครับ
พยายามทิ้งห่างเพื่อไม่ให้หมายเลขที่3นะครับคุณวสันต์ปานพรมนะครับได้ตามได้
46รุ่น40 Open Sport นี่ ไม่แรงเท่าไหร่ครับไม่เหมือน F5 Open เมื่อกี้
โอเคครับ ตอนนี้นะครับอยู่ช่วงที่เรียกได้ว่าหาจังหวะ หนีให้ทันนะฮะตอนนี้คุณวิชุพันธ์แก้วกุยนะครับ ยังถูกตามด้วยหมายเลข 23 ครับคุณวสันต์ปานพงศ์
อันนี้ทรงเรือมันจะ คล้ายๆกับเรือสปีดโบ๊ทครับทรงเรือของมัน
นะครับ
ตอนนี้อันดับคงที่นะคะหมายเลข58นะคะนำอยู่และตามด้วยหมายเลข23ค่ะและหมายเลข13อยู่อันดับ3นะคะคุณจรจากทีม APA ค่ะ
นะครับยังคงเป็นอันดับของเมื่อวานนะครับ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับเป็นอันดับเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าทั้ง3ท่านนี้นะครับ หมายเลข58นะครับคุณวิชพันธ์แก้วโกยนะครับหมายเลข2ครับคุณสารปานพงศ์และหมายเลข3พี่จอนนะครับพยายามที่จะชิงอันดับ AMC นะครับขึ้นเป็นอันดับที่2นะครับขับชิวๆเลยนะครับ
มาแล้วครับผม AMG ครับผม 46
ส่วน APA ครับพี่จอนะครับเบอร์ที่ 3 นะครับตอนนี้ก็โดนคลื่นเต็มๆเลยนะครับ
ในที่สุดก็ไต่มาสู่ที่ 2 จนได้ครับ
อันดับที่4นะคะเป็นหมายเลข21ค่ะ จากทีมลุงกูบางแสนนะคะคุณอวรรัตน์ชมกลิ่นค่ะอันดับที่5นะคะเป็นหมายเลข99ค่ะคุณจินดาอาจทรงนะคะจากทีมชุนจอมเทียน และหมายเลข23ค่ะตกอันดับลงมานะคะ เรียกว่าเปลี่ยนอันดับกันพอสมควรเลยค่ะสำหรับรอบ
หมายเลข46ครับจากทีม AMC ครับคุณอรรถพลอุ่นศรีครับ ตามด้วยหมายเลข3ครับ APA Mrs. John
เฮ้ยเหมือน
นะครับตอนนี้นะครับในอันดับที่ 4และอันดับที่5นะครับกำลังสูสี
46 ไล่ 58 เริ่มเข้าครับ
กันอยู่นะครับ คือหมายเลขลำสีเหลืองนะครับหมายเลข
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
99ฮะ
99นำหมายเลข
คุณจินดาอาจทรงครับ
23 มาแล้วค่ะ
หมายเลข21ครับอันดับที่5นะครับคุณอมรรัตน์ชมที่อันดับของผู้นำนะครับยังคงเดิมนะครับยังคงรักษาความเร็วไว้ได้นะครับแต่รู้สึกว่าเหมือน
โอ้ยหวั่นใจเหลือเกิน
AMC ครับ AMC บี้เข้ามาครับคุณอัตพลอุ่นศรี
เฮ้ย
โอ้ยโดนนะ
ยังไงคะคุณ
คุณอัตพลอุ่นศรี
โดนนะ
ตอนนี้จังหวะเข้าทุ่นนี้ฮะ
ต้องทุ่นนี้ ต้องทุ่นนี้
ตอนนี้นะครับคุณวิชุพันธ์แก้วกุลครับหมายเลข58พยายามทิ้งหนีนะครับ
โอ้โห 58
ต้องรีบแล้ว
AMC
คนเลย
ค่ะ
ครับคุณอัตพลอุ่นศรีนะครับหมายเลข46ครับพยายามกดอยู่นะฮะชัยชนะของคุณไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนครับ
โอ้ยเมื่อกี้นี้คือแบบ
ครับ
ตีคู่เลยนะ
ได้ที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้ที่หนึ่งอาจจะเป็นของฉันนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะดิฉันแอบเห็น
ครับผม
หมายเลข 99 กับหมายเลข 21 เขาตีคู่กันมาแต่ว่ามาทิ้งห่างตอนหลัง
ครับ
หมายเลข 21 แบบตบ
นะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ หมายเลข58ครับอยู่ในอันดับหนึ่งครับคุณวัชรพลแก้วกุยนะครับโดน AMC ครับคุณอัตพลโอศรีครับหมายเลข 46 ตามบี้อยู่
ไว้โดนเปล่าโดนเปล่า
เอาละครับอีก
เอาหน่อยเอาหน่อย 46เอาหน่อย
ทุ่นนี้ครับทุ่นนี้ครับต้องดูที่ทุ่นนี้
โอ้โห58ได้เปรียบครับอยู่ลายใน
จะโดนไหม
ยอมรับจริงๆค่ะว่าเขาโค้งได้
ยัง
นี่ดูไหม
สวยงามมากๆ
โอ้โห
ออกโค้งนี่สังเกตดูน้ำที่กระจายออกมาว่า
เรียกได้ว่าแข็งจริงๆนะครับมนุษย์เหล็กนะครับคุณโบ๊ท
ค่ะ
58เนี่ยแกเปิดกันเร่งได้เร็วกว่า
ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะวันนี้
นะครับ แต่คุณอัตพลก็ไม่ลดละนะครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งในวันนี้ต้องเป็นของฉันให้ได้
มันมากกับสองทีมนี้
นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่นะครับเหลืองสีดำคาดเหลืองโดนลำสีเขียวบอกโดนเต็มๆเหมือนกันเพราะตามมาในระยะนี้นะครับเพราะคลื่นมันก็แรงอยู่พอสมควร
เนี่ย โอ้หนี
เดี๋ยวนะเขาจะน็อกรอบเหรอ
นะครับ
58หนีเร็วจริงๆครับ
เขาจะน็อกรอบไหม
หมายเลข58เหมือนจะน็อกรอบหมายเลข23นะครับเหมือนค่อนข้างจะมีปัญหาไปในช่วงหนึ่งนะครับ
และน็อกรอบไปแล้วนะคะหมายเลข58ค่ะ
9นะครับตอนนี้ก็คือจะเข้าสู่รอบที่9นะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้หมายเลข23 อันดับตกไปอยู่ในประมาณช่วงประมาณรอบที่5รอบที่ 6
ไล่ไม่เข้าจริงๆครับ 46ไล่ 58 ไม่เข้าจริงๆ
ใช่ค่ะ
ผมแอบเห็น ระยะเริ่มห่างเหมือนว่า คุณวิชุพันธ์แก้วกุยนะครับพยายามที่จะทิ้งห่างให้ได้พอสมควร และธงสีขาวนะครับชูให้เห็นนะคุณวิชุพันธ์เห็นแล้วครับธงสีขาวนั่นหมายความว่าเหลืออีกหนึ่งรอบ
ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าหมายเลข 99 นะคะ จะเรือคว่ำไปแล้วค่ะพี่ปอ
อะไรครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าทีมงานคณะกรรมการแล้วก็
โอ้ยโอ้ย
Rescue ของเรานะครับทำงานได้รวดเร็วครับ
แหมแอบเสียดายเบาๆนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าเผลอแป๊บเดียวครับตอนนี้นะครับ AMC ครับคุณอรรถพลอุ่นศรีครับหมายเลข 16ครับไล่บี้คุณวิชุพันธ์
ดูว่า ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวแล้วสองคัน เมื่อตะกี้เกือบทันแล้ว
แก้วกุยนะครับหมายเลข58ครับ
เกือบได้แล้วครับเมื่อตะกี้เกือบ
หายใจรดต้นคอเลย
เอาละครับนี่
ได้แล้ว
ยังไง
คือทุ่นสุดท้ายนะครับก่อนเข้าสู่ทุ่นหมากรุกนะฮะ
มา ทันไหม
โอ้โห คุณคะ แล้วด้วยความที่มีหนึ่งลำที่อยู่ตรงกลางทำให้เขาอาจจะยังไง
ตีฉีกกันมาแล้วครับตีฉีกกันมา
โอ้โห และ
และนาดินยกธงหมากรุกฟันให้กับหมายเลข
หมายเลข 58
โอ้โหไม่ทันครับไม่ทัน
58 จากสาวโบ๊ทนะครับคุณวิชุพันธ์แก้วกุย
โอ้โห
หมายเลข58ฮะ
และอันดับที่2ค่ะหมายเลข 46จากทีมเอล่วงหน้านะคะกับคุณวิชุพันธ์แก้วกุยค่ะ
สุดยอด แล้วก็ 58ชนะอีกครั้งครับผม
สุดยอ
โอ้ไม่มีใคร
ด
เอาเบอร์58ลงเลยครับผม ในรอบสุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้ 46 เนี่ยทีคู่มาแล้วนะทีคู่มาแบบ
คนคะดิฉันอยากเห็นภาพค่ะ ถ่ายภาพ คุณวิชุพันธ์แก้วกุยว่าหูรางวัลของมัน
ดูดีมากแต่ว่าก็ สู้ 58ไม่ได้ครับ
แบก หลังไหลๆนะคุณวิชุพันธ์นะครับวันนี้เขาเตรียมตัวมาได้ดีมากเลยนะครับใช้เวลาเตรียมตัว3
ยอดสุดยอดนะ
เดือน
คุณ
ค่ะ
นะครับแล้วเขาบอกกับเรามานะครับผมมีโอกาสได้ลงไปสัมภาษณ์ได้ไปพูดคุยกับเขานะครับ
วิชุพันธ์นะจำชื่อเลย ผมน้ำใสมาก
ก็คือไม่เสียแรงที่เตรียมตัวมา3 เดือนจริงๆ
เขาบอกว่า 3 เดือน90
เนี่ยที่หนึ่งกับที่สองครับ
วันเขาเต็มที่กับมันทุกวันครับ
นี่คือที่หนึ่งนั่นและนั่นคือที่สองครับรอบสุดท้ายมันมากครับ
และเต็มที่กับทุกรุ่นนะครับ
ช่วงแต่ตรงนี้
อันดับที่ 4นะครับ
นะครับแต่ตรงนั้น
หมายเลข21 ค่ะ
แบบว่า สูสีกันมาเลยนะครับ
จากทีมคุณหมูบางแสนค่ะคุณอมรรัตน์
โอเคจบไปครับกับรุ่น Sport 40 open นะครับผม
ก็เป็นการเก็บรวบรวมคะแนนกันไปนะครับ
แล้วก็มีเรือคว่ำไปลำหนึ่งตรงนู้น แต่คนขับปลอดภัยฮะ
คลื่นลมกำลังดีนะครับเหมาะแก่การที่จะ นาดินบอกว่าเหมาะการ
นี่ฮะลำที่คว่ำ
แข่งขันเรือ ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยากแข่งขัน F5 ต่อ
นาดินว่าไงครับ
เอาไหมเอาเลย เหมาะ
เหมาะ
อ๋อ
ใช่แล้วใช่ครับ
เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าพอนาดินบอกว่านาดินยอมหิวข้าวตะกี้นี้วิชพันธ์แก้วกุยบอกมึงเลย
ใช่ครับ อ่า
ผมจะกิน
ใช่ครับก็
นาดินไม่กินแต่ผมจะกิน
เดี๋ยวให้เวลาพักครับ1 ชั่วโมงเพื่อที่จะให้ทางผู้แข่งขันได้เตรียมตัวแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานกันมาทุกวันเนี่ยได้เตรียมตัวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
โอเคนำขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ แปลว่าเครื่องเรือสปีดโบ๊ทนี่มันน่าจะทนมากนะครับเรื่องของเอาบอร์ดดูจมน้ำไปนี่มัน
ครับ
จมไปขนาดนี้นี่
เดี๋ยวแจ้งทุกท่านทุกภาคส่วนให้ทราบนะครับว่า 13:30 น.
ยังกลับมาใช้ได้ปกตินี่ผมว่ามัน
นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาแข่งขันกัน
สุดยอดนะ
แจ้งพื้นที่ของการ